สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Emmies Horo นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเดือนกันยายนสำหรับเพื่อนๆชาวมีนลัคนามีนนั่นเองนะคะ มาดูกันซิว่าเดือนกันยายนนี้นะคะ คุณจะเจอกับเรื่องราวอะไรบ้าง เหมือนเดิมเลยนะคะ ในคลิปนี้ไม่ใช่ดวงของคุณคนใดคนหนึ่งนะคะ ดังนั้นทุกเรื่องที่คุณได้ฟังนะคะ คือการเฉลี่ยรวมสำหรับชาวมีนกันหมดเลยนะ ดังนั้นอย่าไปเครียดนะคะ ถ้าเกิดอะไรที่ ดูแล้วมันดูแบบร้ายๆนะคะ หรือ ใดๆก็ตามล่ะ ให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณแล้วกัน แล้วก็เขาเรียกว่าฟังไว้เป็น คำเตือนแล้วกันนะคะ ว่าถ้าเกิดเกิดเรื่องแบบนี้มาเรารู้มาแล้วนะ เราจะต้อง ประพฤติตนอย่างไร ใช้คำว่าประพฤติตนกันเลยทีเดียว ดูเหมือนอะไรอะ ผู้อะไรก็ไม่รู้นะ อย่าไปพูดถึงมัน สี่ดาบนะคะ โอ้โห เหตุผลมาเต็มนะ ดีมาก จริงๆ เดือนนี้เป็นเดือนที่นิ่งสำหรับชาวมีนเลยนะ ถ้าดูเท่านี้พอนะคะ เพราะว่าอะไร เหมือนกับว่าคุณค่อนข้างนิ่งสยบทุกความเคลื่อนไหวเลย ไม่รู้ว่าจะเจอกับเรื่องอะไร แต่ว่าไม่ค่อยกล้าที่จะตัดสินใจทำอะไร เท่าไหร่นะคะ แต่ก็มีการเปลี่ยนแปลงเข้ามากระแทกกระทันคุณดูดิ เป็นไพ่แห่งความนิ่งหมดเลยอะแต่มันมี8ดาบนะ ยังไงก็ตามแต่ เอ้ย8คาถานะคะ ก็ ต้องมีการเปลี่ยนบางเรื่อง แต่นิ่ง นิ่งแบบเปลี่ยนอะ เปลี่ยนแบบนิ่งๆ ต้องพูดแบบนี้ว่าเปลี่ยนแบบนิ่งๆ ใบแรกมาเป็น4ดาบนะคะ คุณใช้เหตุผล ใช้สติสัมปชัญญะทุกอย่างอยู่กับตัวเองมากๆเลย ไพ่4ดาบที่ขึ้นมานะ มันเหมือนนิ่งสยบทุกความเคลื่อนไหว เหมือนคุณเตรียมพร้อมที่กำลังจะเจอพายุโหมกระหน่ำอะนะ ตอนนี้ก็เลยขอฉันแบบ อยู่ในช่วงแบบ ฟรีซตัวเองอยู่กับที่ไปก่อนดีกว่านะคะเพื่อที่รองรับอะไรแปดคณะที่เข้ามาการเปลี่ยนแปลง หลายๆคนอาจจะมีเกณฑ์ในการเปลี่ยนงาน เปลี่ยนบ้านนะคะ ย้ายที่อยู่อาศัยได้นะ รวมถึงเรื่องการงานของคุณด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันอาจจะยังไม่ใช่จุดที่ดี แต่คุณเหมือนวางแผนอนาคตเอาไว้แล้วว่า โอเค ฉันจะออกจากงานหรือฉันจะเปลี่ยน ตำแหน่งงานเปลี่ยนบริษัทในช่วงไหนช่วงไหนอะไรแบบนี้ แต่ณตอนนี้คุณอาจจะยังรู้สึกนิ่งอยู่ เพราะว่าอะไรคุณแค่เตรียมพร้อมเฉยๆ คือแบบ well prepare มากๆมี7เหรียญที่ขึ้นมาด้วยนะคะ หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยกล้าที่จะลงทุนนะ7เหรียญคือการเหมือนแบบบ่มเพาะในสิ่งเดิมๆ เป็นช่วงเก็บเกี่ยวอ่ะ มันไม่ใช่ช่วงที่การลงทุนใหม่ๆนะคะ แต่บอกเลยว่าเรื่องงานเรื่องอะไรก็ตามแต่จะมีเพื่อนมาชวนคุณแน่ๆนะคะ อาจจะมีใครบางคนหรือเพื่อนเพื่อนกันเลยทีเดียว มาชวนคุณทำธุรกิจเสริมทำงานอะไรบางอย่างก็เป็นได้นะคะ มีเรื่องราวของ2ถ้วยนะคะ The Tower แล้วก็5ดาบเอมี่ขอเปิดไปเลยว่าถ้ามีคนมาชวนคุณลงทุนนะตอนนี้คุณทำดีไหม เดี๋ยวลืมเปิดนะคะ โอ้ ถ้าเป็นเรื่องของการพูดคุยการเจรจาสื่อสารคุณทำได้นะ แต่ต้องระวังด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์เดินทางเยอะ คือเหมือนกับว่าอะไร ไพ่มันขึ้นมาเมื่อกี้บอกว่าทำได้แล้ว แต่มันมี10ดาบขึ้นมากับ Knight of Swords อย่าตัดสินใจเร็ว คุณทำได้ ถ้าเกิดเป็นเรื่องที่คุณเชี่ยวชาญแล้วคุณเก่ง คุณสามารถพูดถึงมันอะไรแบบนี้ได้นะ แต่ว่าพอดีมันมี10ดาบกับ Knight of Swords ขึ้นมาคืออย่าผลีผลามแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องราวที่ตกลงกันแบบนึง แต่สถานการณ์จริงอาจจะเจออีกแบบนึงก็เป็นได้ มีไพ่5ดาบนะคะ2ถ้วยแล้วก็ The Tower จะมีเกณฑ์ในการเปลี่ยนแปลง คือความเชื่อใจสุดท้ายร้ายที่สุดยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะคะ คุณหลายๆคนอาจจะเจอเหตุการณ์ของการเปลี่ยนแปลงนะ ความคิดการกระทำของคุณนะคะ จากที่เคยอยากทำงานประจำตอนนี้บางคนก็อาจจะรู้สึกแบบเฮ้ยฉันอยากออกจากงานประจำไปทำธุรกิจส่วนตัวแล้ว ฉันรู้สึกไม่ค่อยโอเคแล้ว จากที่เคยชอบอะไรก็อาจจะเริ่มรู้สึกไม่ชอบในสิ่งนั้นๆแล้วก็เป็นได้นะคะ ใกล้ๆนี้อาจจะมีใครบางคนมาหยิบยื่น หรือโอกาสอะไรหลายๆอย่างให้กับคุณก็ได้นะ 2ถ้วยที่เข้ามาแต่5ดาบเข้ามายังไงก็ตามแต่ละคนที่เข้ามาช่วยก็อาจจะเข้ามาแล้วก็หายไปนะคะ ดังนั้นทุกการแก้ปัญหาของคุณทุกการกระทำของคุณเองต้องตัดสินใจเองแล้วคุณก็ได้เปรียบนะ เพราะว่าคุณเป็นคนมุมานะไง ตอนนี้คุณนิ่งอ่ะ คุณก็เลยรู้สึกว่าเมื่อคุณจะทำอะไรก็ตามแต่คุณต้องรู้เยอะไว้ก่อนนะ คุณถึงจะกล้าที่จะตัดสินใจ ด้านบนมีไพ่ Knight of Cups นะคะ แล้วก็ Nine of Wands 9คทานั่นเองนะคะ แล้วก็ The Death บอกเลยว่าระวังความอยากได้อยากมีอยากเป็นของคุณ จินตนาการอลัมเลิศไม่รู้จะทำอะไรก่อน ไม่มีการจัดการที่ดีอ่ะ จะสร้างปัญหาให้กับคุณได้นะ โดยเฉพาะอะไรรู้ป่ะ ความแบบเหมือนมองคนอื่นมีอ่ะก็เลยอยากมีตาม คุณชาวมีนต้องระวังนะคะ เพราะว่าเป็นชาวธาตุน้ำด้วย อาจจะมีอารมณ์เหมือนแบบอยู่ดีๆก็ อยากได้ อยู่ดีๆก็ไม่อยากได้ พอได้มาก็ไม่อยากได้ซะงั้นนะคะ จะเจอเรื่องราวแบบนี้แน่นอน และคุณก็จะรู้สึกไม่ค่อยเห็นค่ากับสิ่งที่คุณมีเท่าไหร่นะ ป้องกันเอาไว้ก่อนเลย ถ้าดูจากไพ่แบบนี้แล้วก็อาจจะมาทบทวนตัวเองสักหน่อย ก้าวคทาขึ้นมาทั้งที The Death ขึ้นมาทั้งที ทบทวนตัวเองสักหน่อยว่าตัวคุณต้องการอะไรในอนาคตอันใกล้นี้กันแน่นะคะ ก้าวคทาคือการหยุดนิ่ง เพื่อดูว่าเฮ้ยอดีตที่ผ่านมาเราเจอกับเรื่องราวอะไรบ้าง เราจะไปต่อทางไหนดี หยิบคทาขึ้นมาเลือกแล้ว เราจะฟาดฟันไปทางไหนดี หรือเราจะย้อนกลับไปทางเดิมไปปักอยู่ข้างหลังเราเหมือนเดิมไหมนะคะ แน่นอนว่ามันมีการแบบ The Death ขึ้นนะมันมีการเริ่มต้นแล้วมันมีเรื่องของจุดจบด้วย เอมี่ขออนุญาตเปิดไพ่ The Death ขยายไปในเวลาที่อ่านพื้นดวงไปให้คุณเลย ดูดิ ก้าวคทาขึ้นมาอีกแล้วอ่ะ คุณกำลังตัดสินใจในการทำสัญญาอะไรบางอย่าง แม้ว่าคุณจะรู้ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบดูหลอกลวงอ่ะ แต่คุณก็อาจจะเลือกที่จะทำ เพราะว่าเป็นการตัดปัญหา บางคนอาจจะเลือกที่จะ เขาเรียกสมมุตินะ ใครที่แบบมีคนมายืมเงินหรืออะไรก็ตามแต่แล้วคุณไม่เคยได้คืนมาเลยอ่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่าโอเค สมมติเขายืมมา 50,000 นะ คุณอาจจะยื่นข้อเสนอว่าโอเค เธอเอามาให้ฉันแค่10,000เดียวพอแล้วก็จบกันเลย เหมือน 40,000 คือคุณเลือกที่จะหลับตาข้างหนึ่งประมาณเนี้ย เหมือนกับคุณเลือกแล้วอ่ะที่จะแบบยอมที่มันจะจบอะไรบางอย่าง เพื่อให้มันแบบหมดสิ้นกันที ไม่ต้องมา เขาเรียกว่าไม่ต้องมาแบบคาราคาซังกันอีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะอะไรคุณพร้อมแล้ว The Sun ที่ขึ้นมาเหมือนคุณพร้อมที่จะเกิดใหม่ คุณพร้อมที่จะมี chapter ใหม่ของชีวิตของคุณแล้วจริงๆ แม้ว่าคุณจะต้องเจอกับความเครียดความกังวลใจ แต่คุณพร้อมแล้วที่มันจะก้าวกระโดดต่อไป ความรักก็เช่นกันนะ เดี๋ยวค่อยไปดูเรื่องความรักต่อนะคะ มี8เหรียญ แต่คุณก็ยังคงโฟกัสหรือทำอะไรเดิมๆเนี่ย ย้อนแย้งในตัวเองแล้วนะ แต่บอกเลยเดือนนี้คุณนิ่งมาก คือคุณดูเหมือนไม่ค่อยอยากทำ คืออยากให้มันแบบ เปลี่ยน คือถ้าอยากจะเปลี่ยนจริงๆ คือเหมือนแบบมันต้องเป็นเรื่องที่แบบเป็นปัญหาจริงๆ แล้วคุณรู้สึกแบบอยากให้มันแบบเลิกคาราคาซังกับเราสักทีเนาะ แต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นๆ เรื่องทั่วๆไปอ่ะ คุณไม่จัดการอ่ะ คุณปล่อยมันไปไว้อย่างนั้นนะ ขนาดมีปัญหายังไม่แก้เลย แล้วเจอปัญหาได้ง่ายด้วยนะคะ ต้องระวัง คำพูดของคุณนะ อาจจะ สร้างปัญหาให้โดยไม่รู้ตัวก็ได้นะ อย่าไปพูดอะไรที่มันผูกมัดตัวเองนะคะ งานคุณจะหนักขึ้นมากๆเลยจนทำให้คุณไม่มีเวลาสนใจเรื่องอื่นๆ มาดูกันในเรื่องของสุขภาพก่อนละกันเนาะ ช่วงนี้ให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับหลังนะคะ คุณอาจจะมีอาการคอตกได้ นอนตกหมอน หลัง ปวดแขนขวานะคะ The Tower ขึ้นยังไงก็ต้องระวังอาการอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย คือเหมือนกับว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่คุณต้องรองรับอารมณ์จากคนรอบข้างรองรับสถานการณ์อะไรหลายๆอย่างจากคนรอบข้างให้ดีอะ มาดูความรักบ้างดีกว่าระวังเรื่องของหลังด้วยนะคะ คนโสดเป็นอย่างไรบ้างนะ ภาพรวมความรักเมื่อกี้ก็แอบเกริ่นๆไปบ้างแล้ว แต่ว่าถ้าดูจากพื้นดวงคือยังนิ่งๆสงบทุกความเคลื่อนไหวอาจจะอยากจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ด้วยนะคะ บางคนก็ได้รู้อะไรบางอย่างจากคนบางคนที่คุณคุยด้วยอยู่เนี่ยแหละ มีก็ไม่พอใจเนี่ย คนโสดคะ เป็นยังไงบ้างคะ ความรักของคุณในเดือนกันยายน The Lovers King Kata The Hermit ก็อยากมีนะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบเปิดใจ 100% ทำไมดูแล้วเดือนนี้แบบคนโสดดูไม่ค่อยอยากมีแฟนกันเลยแต่ละราศีที่ ดูมาให้ คุณมีนะ เราว่าถ้าคุณคุยได้คุณคุยจากแดนไกลอ่ะ คนที่อยู่ไกลๆจากคุณมากๆ เพราะว่าอะไรอยู่ใกล้กันมากรำคาญหงุดหงิด รู้สึกแบบนั้นเลย เหมือนกับแบบอยากให้มีใครสักคนหนึ่งอยู่เป็นเพื่อนมากกว่า แต่ยังไม่ได้อยากมีใครเป็นตัวเป็นตนขนาดนั้น เพราะว่ายังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใครนะคะ ตัวคุณยังรู้สึกเหมือนแบบเจ็บกับเรื่องบางอย่างอยู่ หรือว่าอาจจะเจอปัญหาจากเรื่องบางอย่างอยู่ก็เป็นได้ มันเลยทำให้คุณรู้สึกลึกๆว่าไม่ได้อยากจะแบบมีใครเป็นตัวเป็นตนจริงจัง แต่ว่าถามว่าคุยได้ไหมคุยได้ แต่มีโอกาสเบื่อได้นะ ถ้าเกิดคุณเจอใครสักคนหนึ่งตอนเนี้ยคุณมีโอกาสเบื่อคนที่คุณคุยด้วยได้ คนโสดจะมีแฟนไหมคะ จะมีใครสักคนหนึ่งมาให้มีความสัมพันธ์ที่พัฒนากันได้ไหมในเดือนกันยายน มีอยู่แล้วอะแต่ว่าอาจจะพัฒนาได้ยากนิดนึง เพราะว่าอะไร6เหรียญขึ้นใบแรก7คทานะคะ The Emperor คุณมีคนคุย ถ้าเกิดคุณไม่มีเลยจริงๆ ก็กำลังจะเข้ามาแล้วนะคะ แต่ว่าคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าคนนี้เข้ามาชอบคุณ มีโอกาสสูงมากๆว่าจะเจอใครบางคนที่จะเข้ามาจริงๆแล้วนะ แล้วจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็ได้แค่คุยแหละ คุยไปเรื่อยๆนะ ผ่านโซเชียลมีเดียผ่านอะไรก็ได้ เพราะอะไรมันเป็นไพ่สี่ดาบ ดูดิ มันสอดคล้องกับพื้นดวงเลยคือ นิ่ง รู้แล้วว่าอนาคตกำลังจะมีแฟน แต่ตอนนี้นิ่งก่อนนะ ฉันยังไม่พร้อม Nine of Cups ไม่ค่อยเปิดเผยตัวเองให้คนอื่นรู้ มีเรื่องที่ปิดบังปิดกั้นอะ ไม่เปิดเผยทั้งหมด อยากคุย คือเวลาไม่อยากคุยก็ไม่พูดว่าไม่อยากคุยอะ มัน <laughs> ชั้นเชิงเยอะเหลือเกิน ทำยังไงดีคะ ทำยังไงให้มีใครสักคน คือแหมมันถามไพ่มันก็ยาก เพราะว่าด้วยตัวเราเองเนาะ หลายๆคนอาจจะรู้สึกยังไม่ได้อยากมีขนาดนั้น อ่ะ ถ้าอยากมีควรทำยังไงดีคะ ให้ไพ่แนะนำหน่อย ก็ต้องกล้านะ กล้าที่จะเปิดใจ กล้าที่จะคบคนใหม่ๆ Page of Cups ขึ้นไงกล้าที่ต้องเรียนรู้เรื่องราวอะไรใหม่ๆ ถึงคุณจะเจอใครบางคนที่อาจจะแบบว่าไม่ใช่สเปคคุณ 100% อะแต่ว่าก็ต้องเปลี่ยนตัวเองให้ได้นะคะ แต่ยังไงมันมี8เหรียญมันจะเปลี่ยนได้ไหมมันก็มีการฉุดรั้งอยู่ดี8เหรียญขึ้นมาเพราะอะไร กลัวเลยอะกลัวอดีต มันมีอดีตอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกแบบ ไม่ค่อยอยากดูแล้วคุณไม่อยากปรับตัวเท่าไหร่อ่ะ เมื่อก่อนคุณเคยเจอเหตุการณ์ที่ต้องปรับตัวเข้าหาคนเยอะหรอ หรือตัวคุณเองเป็นคนที่ต้องปรับตัวเข้าหาคนเยอะหรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นแบบนั้นคือเหมือนคุณไม่ค่อยอยากแบบ มันเหนื่อยที่จะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใครอ่ะ ดูจากไพ่นะ ดูจากไพ่ คนโสด ถามว่ามีได้ไหมก็มีได้นะคะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่ จังหวะ 100% ของคุณเอง หัวเราะไปก่อนนะ give yourself the best และ decorate คืออาจจะเป็นความรักอาจจะเป็นตัวประดับประดา การมีชีวิตอยู่ของคุณนะสถานการณ์นี้นะคะเพราะว่าอะไรคุณหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเองแน่นอนอยู่แล้วนะ มีใครบางคนคิดถึงคุณอยู่นะคะ passion คุณต้องพร้อมอ่ะ ทำไมเปิดได้ twin flame บ่อยจังเลยนะคะวันนี้ twin flame ขึ้นมาอีกแล้วมันเหมือนกับว่าเป็นความรักที่คือเข้ากันได้เลยโดยที่ไม่ต้องพยายามคุณต้องหาคนแบบนั้นให้ได้คุณถึงจะได้เพราะคุณไม่อยากปรับตัว อันนี้คนโสด คุณแบบให้กับตัวเองแบบดีที่สุดอยู่แล้วว่า give yourself the best ที่ขึ้นมาขอดูสถานการณ์คุณมีคู่สักนิด คือกล่าวโดยสรุปคนโสดนะคะตอนนี้เราว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะมีใครคือถ้าคุณพร้อมที่จะมีจริงๆก็ต้องระวังการเบื่อหน่ายในอนาคตละกันเนาะคุยๆไปแล้วเบื่อๆก็ ฮึบๆไว้นิดนึง คนมีคู่นะคะนะตอนนี้สถานการณ์ความรักของคุณเป็นเยี่ยงไรบ้าง โอ้เลิศ ว้าว ดูแล้วนะคะค่อนข้างคุยกันเรื่องเงินเยอะเลยนะคุยกันเรื่องสร้างครอบครัวแล้วแหละการเปลี่ยนแปลงกลไกอะไรบางอย่างแต่ว่าก็ย้อนกลับมาเรื่องเดิมๆอีกครั้งทำไมดูกลับไปกลับมาอีกละ ดูไม่ค่อยอยากเปลี่ยนแปลงเนาะแต่ว่าปรับตัวเก่งขึ้นนะคะ คือดูดีกว่าคนโสดนะสำหรับคนมีคู่นะคะและสถานการณ์ตอนนี้เริ่มคุยเรื่องครอบครัวเริ่มคุยเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในอนาคตแล้วแต่คุณอาจจะมีเรื่องของการที่แบบเข้าทางคุณพ่อคุณแม่เขาไม่ได้คุณพ่อเราเข้าพ่อแม่เข้าไม่ได้เข้าพ่อแม่เราไม่ได้เข้าทางญาติสนิทมิตรสหายไม่ได้อะไรประมาณนี้ก็ค่อยๆปรับตัวกันไปนะคะสองเหรียญมีการคุยเรื่องเงินเงินทองทองกันมากขึ้น คือเรามองว่ามี plan ในการพัฒนาความสัมพันธ์จริงๆจังๆนะ เดี๋ยวมีเกณฑ์ว่าจะได้รับของขวัญอะไรจากเขาด้วยนะคะในเร็วๆนี้อาจจะมีการเตรียมเซอร์ไพรส์6เหรียญ ก็ถ้ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นนะคะแม้ว่าจะเจอเรื่องอดีตที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณ2เหรียญที่ขึ้นเนาะเรื่องอดีตที่กลับเข้ามาแล้วทำให้มันเป็นปัญหาหนักใจใดๆต้องมีการง้องอนกันใดๆก็ตามแต่6เหรียญขึ้นยังไงก็ให้อภัยกันอยู่แล้ว2เหรียญคือเรื่องอะไรคะ ไปซื้อบ้านร่วมกันมาหรือเปล่านะ หรือไม่งั้นนะคะคุณสองคนก็อยากย้ายบ้านออกมาอยากย้ายออกมาอยู่ด้วยกันหรืออาจจะอยากแยกกันอยู่ก็ได้นะไม่ทิศทางใดก็ทิศทางหนึ่งนะคะมันมีเรื่องของการเป็นอยู่ ที่แบกรับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมากจนเกินไปเช่นคุณอยากมีบ้านร่วมกันแต่ว่าเป็นชื่อของเรานะแต่เขาต้องผ่อน มันเลยทำให้แบบคุยกันไม่ค่อยลงตัวมันมีเรื่องของการเงินเข้ามาข้องเกี่ยวแล้วแหละ คือก็ลองดูแล้วกันนะคะเรามองว่าชีวิตคู่ของคุณทั้งคู่ดูแล้วมันแบบข้ามไปอีก step หนึ่งได้ละ แต่น่าจะติดปัญหาในเรื่องของการเงินการลงทุนทำอะไรบางอย่างร่วมกัน ก็พูดออกมาก็ได้นะคะอย่าแบบไปเก็บเงียบไว้ สิ่งที่คุณจะเจอในเดือนกันยายนเหตุการณ์ใดๆคะที่คุณจะเจอ เสียเงิน สูญเสียของรักของหวงเสียเงินของหายได้นะต้องระวังนะคะอาจจะมีเกณฑ์ในการแบบต้อง ใช้เงินไปกับการซื้อบ้านหรือซื้อรถได้นะแต่ว่าก็ไม่ได้ในสิ่งที่เราหวังไว้นะอาจจะมีเรื่องผิดหวังท้อแท้ใจได้นะ The Chariot คือมีเกณฑ์ในการเดินทาง แล้วก็มีเกณฑ์ในการถูกเทด้วยนะคะหรืออีกแง่หนึ่งก็คือดูแล้วแบบไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันและกันอะปกติจะแบบกลับมาหากันทุกอาทิตย์ตอนนี้อาจจะเป็นช่วงแบบสองอาทิตย์ครั้ง3อาทิตย์ครั้งห่างไกลกันไปแต่ว่า ก็คาดหวังว่าจะได้เจอแต่ก็ไม่ได้เจอจะมีเรื่องผิดหวังอะไรแบบนี้แหละนะคะ แล้วจะเจออะไรอีก The Moon กับ Knight Pentacle คือคุณอาจจะสับสนกังวลใจไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นอย่างไรแต่จริงๆแล้วไพ่อะบอกว่า ใจเย็นๆนะคะ Knight เหรียญขึ้นมาก็คือต้องพยายามที่จะแบบเข้าใจ รอ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปทำไมถึงขึ้นไพ่5เหรียญคะ คุณอาจจะผิดหวังกับเรื่องที่คุณคาดหวังก็ได้นะ ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้ชีวิตความเป็นอยู่แล้วกันนะคะคือถ้าคุณเคยคิดว่าคุณ สิ่งที่คุณมีมันอาจจะสูญเสียไปได้ก็ระวังเรื่องพวกนี้เอาไว้แล้วกัน5ดาบล่ะคืออะไร มีไพ่ King of Swords นะคะ9ดาบแล้วก็5คทานี่คือไพ่5ดาบนะขยายออกมาเป็นเลข5แล้ว เหมือนกับว่าณสถานการณ์ตอนนี้คุณรู้สึกว่าการที่สถานการณ์ที่คุณจะเจอเนาะ คำพูดอ่ะมันทำให้รู้สึกห่างกันออกไปอ่ะ คือการเป็นอยู่อ่ะก็ห่างกันแล้วแต่คำพูดก็ยังทำให้เหินห่างกันไปอีกรู้สึกเหมือนแบบเฮ้ย เธอต้องพูดประโยคนี้ด้วยยิ่งพูดยิ่งบั่นทอนกันและกันมากขึ้น มันมีความเครียดความกังวลใจเกี่ยวกับคำพูดหรือความคิดหรือความอ่านที่ไม่ค่อยตรงกันอาจจะไม่ใช่เรื่องของคุณสองคนก็ได้อาจจะเอาเรื่องอื่นมาเป็นประเด็นก็ได้เช่น ทำไมวันนี้ เราจะไม่โยงไปเรื่องใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่เอาเป็นว่าแล้วถ้าเรายกตัวอย่างคือทำไมวันนี้ บ้านข้างๆถึง ไม่เอารถคันสีแดงออกจากบ้านนะ งงปะคือไม่ใช่เรื่องของเราเลยอะเอาเรื่องอะไรก็ไม่รู้ด้วยที่เราควบคุมไม่ได้มาพูดกันแล้วทำให้เป็นประเด็นเขาก็อาจจะมองคุณอาจจะแค่คิดว่าทำไมเขาถึงไม่เอาอีกคันหนึ่งไปทำไมถึงเอาคันนี้ไปนะไม่ได้คิดอะไรแค่อยากพูดคุยกันเฉยๆแต่เขาอะคนที่ฟังอะแฟนคุณอาจจะคิดอีกอย่างหนึ่งว่าทำไมต้องไปแบบยุ่งเรื่องของเขาด้วยอะ งงปะคือเหมือนกับ สิ่งที่พูดหรือสิ่งที่คิดของแต่ละคนมันไม่ตรงกันนะสถานการณ์นั้นนี่คือสิ่งที่คุณจะเจอแล้วมันก็เลยทำให้มีปัญหา ระหว่างกันได้นะคะ ถ้าคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วไม่เป็นไรนะคือคุณก็ใช้ชีวิตของคุณไปตามปกตินะคะแล้วก็อาจจะฟังแต่เรื่องงานก็ได้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดคุณมีปัญหากันนะในชีวิตคู่ แก้ไขยังไงดีคะ ขอคำแนะนำจากไพ่ อย่ามีอะไรที่เยอะเกินตัว นี่คือสิ่งที่ไพ่บอก อย่ามีอะไรที่เยอะเกินตัวนะคะ9ถ้วย1เหรียญ Knight of Swords นะคะ Seven of Cups นะคะแล้วก็ The Justice คือพยายามให้แบบ balance ให้ได้อะ The Justice ที่ขึ้นมาคือต้องมีความยุติธรรมในตัวเองอะไรที่มันมีมากเกินไปล้นเกินไปให้มันลดทอนลงมาบ้างเช่นเรื่องของอารมณ์อะไรใดๆ ก็พยายามที่จะเคลียร์ตัวเองสักนิดหนึ่งนะคะให้มันแบบไม่ร้อนเกินไปอะไรที่ไม่จำเป็นที่ต้องพูดก็อาจจะเก็บเงียบสักนิดนึง ไม่ต้องไปพูดทุกเรื่องที่คิดก็ได้นะคะแต่ให้พูดด้วยอะไรคะชัดเจนพูดด้วยความรักนะคะไพ่ขึ้นมาเลยว่า speak with love give more และ rebel อาจจะไม่เป็นตัวของตัวเองบ้างในบางอย่างให้เขาก่อนนะที่จะได้รับเนี่ยคือสิ่งดีๆที่คุณจะเจออยู่แล้วไพ่แบบบอกมาแล้วอะ อยู่ที่ทำได้ไหมนี่อีกเรื่องหนึ่งถูกป่ะ very soon อะไรคือ very soon holding on นะคะ separation เนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้บอกแล้วว่ามีเกณฑ์ที่จะแบบไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันนะ ห่างกันไปเป็นเพราะว่าอะไรอาจจะมีบางฝ่ายที่แบบติดเพื่อนติดสังคมรู้สึกว่ายิ่งอยู่ด้วยกันอาจจะยิ่งเบื่อหน่ายกันก็ได้มันเป็นช่วงที่คุณก็ดูอิดโรยด้วยส่วนหนึ่งนะคุณก็ดูเหมือนนิ่งๆไม่ค่อยอยากทำอะไรไม่ค่อยอยากเปลี่ยนแปลงอะไรเลยก็ดีเหมือนกันนะคะถ้าช่วงนี้ห่างๆกันไปสักนิดนึงแต่ว่าก็ยังมีกันและกันอยู่เพราะว่าอะไรมันยัง holding on กันอยู่มันยังแบบมันยังมีอะไรที่มันคงอยู่กันอยู่ตรงนี้นะคะอาจจะลองทำตัวไปเปลี่ยนสีผมไปลองไปทำอันอื่นๆดูบ้างที่เกิดที่แบบเมื่อก่อนอาจจะทำด้วยกันตอนนี้อาจจะไปทำคนเดียวอะไรแบบนี้พวกนี้มันก็ช่วยให้พลังงานความรักของคุณดีขึ้นได้นะ อาจจะมีปัญหาเดิมๆกลับเข้ามานะคะโดยเฉพาะเรื่องเงินต้องระวังนะเขาอาจจะใช้ข้ออ้างว่าแบบที่ฉันไม่มีเวลาให้เธอเพราะว่าอะไรฉันไม่หาเงิน ทำอะไรไม่ได้แล้วอะก็เท่านั้นเลยจบนะคะเพราะว่าเขาขอไปหาเงินให้เราให้ทำไงถูกปะ สรุปให้กับชาวมีนสักนิดหนึ่ง ไพ่อยากบอกอะไรเราคะสรุปหน่อย คุณมีอะไรเยอะเกินไปไหมเนี่ย เช่นนะคะคุณอาจจะแบบผ่อนบ้านผ่อนรถมีรถแล้วหนึ่งคันไปผ่อนอีกคันหนึ่งอะไรแบบนี้คุณต้องระวังนะการที่มีอะไรเยอะเกินไปอ่ะเขาบอกว่ามันเดี๋ยวจะมีใครมาเอาคืนด้วยนะคะ The World ติดโซเชียลด้วยนะหยุดยิ่งอยู่กับที่แต่ก็ยิ่งติดโซเชียลมากขึ้นมีเกณฑ์ในการเริ่มต้นใหม่การเปลี่ยนแปลงโห9 8ทาทามาอีกรอบนึงอ่ะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงอ่ะ เราดูแล้วว่าคุณมีโอกาสย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัยค่อนข้างชัดเจนมากๆเลย เพื่อนๆชาวมีนใครจะย้ายบ้านไหมคะหรือย้ายที่ทำงานก็ได้ลองมาเม้นบอกกันสักนิดนึงเนาะเอมี่จะเก็บสถิตินิดนึงนะคะไม่รู้ว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงหรือ ในที่ทำงานของคุณหรือในบ้านของคุณจะมีใครเปลี่ยนแปลงไหมเช่นอยู่ดีๆก็มีเพื่อนมีพี่ อยากย้ายออกจากบ้านหรือว่าเพื่อนย้ายออกจากที่ทำงานอะไรแบบเนี้ยนะลองมาเม้นบอกกันสักนิดนึงนะคะมีไม่มีไม่เป็นไรถ้ามีก็มาเม้นบอกกันนะไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ในที่นี้นะเท่าที่เอมี่ดูแล้วสำหรับเพื่อนๆชาวมีนหลายๆคนนะคะคุณมีเรื่องที่จะต้องเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นนะ ถ้าคุณชัดเจนได้คุณพร้อมเมื่อไหร่นะคุณเตรียมการมาดีคุณเปลี่ยนได้เลยนะคะแต่ว่าถ้ายังก็ยังสับสนสงสัยวุ่นวายใจอยู่ยังสงสัยไม่รู้ว่าจะไปที่ทางไหนดีก็สามารถติดต่อเข้ามาดูดวงส่วนตัวกับเอมี่ได้เลยที่ @emmieshoro นะคะตอนนี้มีแบบ3คำถามฝากเอาไว้เลยได้นะ3คำถามเพียงแค่250 บาทเท่านั้นเองนะจ๊ะก็มาพูดคุยกันได้นะแอดไลน์มาคุยกันหรือคอมเมนต์ทิ้งท้ายใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับชาวมีนอาจจะมีเรื่องที่เปลี่ยนเรื่องเริ่มต้นใหม่นะแต่อย่างน้อยนะคะมันมี2เหรียญเข้ามาคุณก็ยังมีอะไรที่แบบกลับไปกลับมาวนเวียนอยู่กับเรื่องเดิมๆนะคะทิ้งอดีตให้ได้นะคุณก็จะก้าวไปสู่ข้างหน้าได้อย่างยั่งยืนนะคะโอ้โหปิดอย่างยิ่งใหญ่มากๆเลยขอบคุณฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ